PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
เคยสงสัยกันไหมคะว่าเบื้องหลังยาชีวภาพหรือว่าวัคซีนล้ำๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันมีกลไกทางชีววิทยาอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยค่ะ กับพื้นฐานสำคัญจากชีววิทยาและภูมิคุ้มกันวิทยาสำหรับวิศวกรเภสัชกรรม เพื่อดูว่าความเข้าใจเรื่องเซลล์เรื่องระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันไปเกี่ยวกับการออกแบบการผลิตยายังไง
ครับ ความเข้าใจตรงนี้เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ครับ มันเหมือนเป็นภาษากลางเลยนะ ระหว่างฝั่งชีววิทยากับฝั่งวิศวกรรมการผลิตทำให้เราสามารถสร้างสิ่งซับซ้อนอย่างพวกยาโปรตีน หรือว่าวัคซีนแบบใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ครับ
งั้นเราเริ่มกันที่หน่วยเล็กสุดแต่สำคัญสุดเลยคือเซลล์ใช่ไหมคะ เห็นว่ามี2แบบหลักๆ คือโปรคาริโอตกับยูคาริโอตมันต่างกันยังไงแล้วการเลือกใช้นี่มันส่งผลกับงานวิศวกรรมเยอะไหมคะ
ส่งผลเยอะมากครับ โปรคาริโอตเนี่ยอย่างเช่นแบคทีเรียอีโคไลนะครับ โครงสร้างมันจะง่ายๆหน่อย ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสชัดเจน โตเร็ว ต้นทุนอาจจะไม่สูงมากนัก เหมาะกับการผลิตโปรตีนที่ไม่ซับซ้อนอย่างเช่นอินซูลิน
อ๋อ เหมือนโรงงานพื้นฐาน
ใช่ครับ ส่วนยูคาริโอตอย่างเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่นิยมใช้กันก็คือเซลล์ CHO หรือ Chinese Hamster Ovary อันนี้จะมีนิวเคลียส มีออร์แกเนลซับซ้อนกว่าเยอะเลย แม้ว่าจะโตช้ากว่า ดูแลยากกว่าหน่อย แต่ว่ามีระบบสร้างแล้วก็ปรับแต่งโปรตีนหลังการแปล PTMS ที่ใกล้เคียงกับเซลล์มนุษย์มาก ๆ ซึ่งจำเป็นมากครับสำหรับยาที่โครงสร้างซับซ้อน เช่น monoclonal antibody
ค่ะ
การเลือกใช้เนี่ยก็เลยเป็น trade-off ที่สำคัญทางวิศวกรรมเลย ทั้งเรื่องคุณภาพ ประสิทธิภาพ ต้นทุน แล้วก็ความเร็วในการผลิตด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเลือกระหว่างโรงงานผลิตแบบง่ายๆ กับโรงงานแบบไฮเทคที่มีเครื่องจักรพิเศษเต็มไปหมดเลยเนาะ ซึ่งในเซลล์ยูคาริโอตเองก็มีออร์แกเนลย่อยๆ อีกใช่ไหมคะ อย่างนิวเคลียสที่เป็นเหมือนห้องควบคุม
ใช่ครับ นิวเคลียสก็เก็บสารพันธุกรรม ไมโทคอนเดรียก็สร้างพลังงาน คล้ายๆ ส่วนต่างๆ ในโรงงานเลย แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่พิมพ์เขียวในนิวเคลียสนั่นแหละครับ ก็คือ DNA
ค่ะ
ที่มันจะถูกคัดลอกออกมาเป็น RNA แล้ว RNA ก็จะถูกนำไปแปลรหัสเพื่อสร้างเป็นโปรตีน อันนี้ก็คือหลักการ Central Dogma ที่เรารู้จักกันดี
Central Dogma นี่เอง ซึ่งโปรตีนนี่แหละ คือตัวยาสำคัญ หรือเป็นเป้าหมายของยาหลาย ๆ ตัวเลย แต่แค่สร้างสายโปรตีนดิบ ๆ ออกมา มันยังไม่พอใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องมีการปรับแต่งหลังการแปลหรือ PTMs อีก
ถูกต้องเลยครับ PTMs หรือ Post Translational Modifications เนี่ยสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก glycosylation หรือการเติมหมู่น้ำตาลเข้าไปที่โปรตีน มันมีผลอย่างมากเลยต่อการทำงานของโปรตีน ความคงตัวของยา หรือแม้กระทั่งความปลอดภัย คือมันอาจจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ไม่ต้องการได้ ถ้ารูปแบบ PTM มันผิดไป
โห ละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ จุดนี้เลยท้าทายทางวิศวกรรมการผลิตมาก ๆ เพราะเราต้องควบคุมสภาวะในถังปฏิกรณ์ชีวภาพ หรือ bioreactor ให้แม่นยำมาก ๆ ทั้งเรื่องอาหาร อุณหภูมิ ออกซิเจน หรือปัจจัยอื่น ๆ เพื่อให้เซลล์เนี่ยสร้างโปรตีนที่มีรูปแบบ PTMs ที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ เหมือนกันทุกล็อตการผลิตในระดับอุตสาหกรรม
อือหือ แปลว่าการเข้าใจชีววิทยาของเซลล์ลึกไปถึงเรื่อง PTMS เนี่ยจำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับวิศวกรในการออกแบบ แล้วก็ควบคุมกระบวนการผลิตให้ได้ยาที่มีคุณภาพคงที่ ซึ่งถ้ามองในมุมเทคโนโลยีปัจจุบัน อย่างวัคซีน mRNA นี้ก็เหมือนเราใช้ทางลัดนิดหน่อยไหมคะ คือส่งพิมพ์เขียว RNA เข้าไปให้เซลล์เราผลิตโปรตีนเป้าหมายเองเลย
ใช่ครับ เป็นการประยุกต์ใช้ความเข้าใจเรื่อง Central Dogma ที่น่าสนใจมาก ๆ ช่วยลดความซับซ้อนในการผลิตโปรตีนนอกร่างกายไปได้ส่วนหนึ่ง ทำให้พัฒนาวัคซีนได้เร็วขึ้นด้วย
ค่ะ ทีนี้พอเรามีตัวยาหรือวัคซีนแล้วเนี่ย ร่างกายเราตอบสนองกับมันยังไงคะ ระบบภูมิคุ้มกันที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันทำงานแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยหลักๆ ก็แบ่งได้เป็น 2 แขนงใหญ่นะครับ คือภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด หรือ innate immunity อันนี้เปรียบเหมือนด่านหน้าเป็นรปภประจำตึกเลย
อ๋อ
ทำงานเร็วมาก ไม่ต้องรู้จักผู้บุกรุกมาก่อน เจอสิ่งแปลกปลอมปุ๊บก็เข้าจัดการเลย แต่ว่าอาจจะไม่จำเพาะเจาะจงเท่าไหร่ พวกเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด หรือกลไกการอักเสบเบื้องต้นก็อยู่ในกลุ่มนี้
แล้วอีกแขนงล่ะคะ
อีกแขนงคือภูมิคุ้มกันแบบปรับตัวหรือ adaptive immunity ครับ อันนี้จะเหมือนหน่วยรบพิเศษเลย
หน่วยรบพิเศษ
ครับ คือจะทำงานช้ากว่าในครั้งแรกที่เจอสิ่งแปลกปลอม แต่ว่าแม่นยำมาก จำเพาะเจาะจงกับผู้บุกรุกรายนั้นๆเลย และที่สำคัญคือมันสร้างความจำได้นำโดยเซลล์สำคัญ 2 ชนิดคือ T cells ซึ่งมีทั้งตัวช่วย helper T cells และตัวทำลาย cytotoxic T cells กับ B cells ที่ทำหน้าที่หลักในการสร้างแอนติบอดีแล้วก็เป็นเซลล์ความจำ memory B cells ด้วย
อ๋อ มีสร้างความจำได้ด้วย แล้วคำศัพท์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ อย่างแอนติเจน epitope แอนติบอดี พวกนี้มันคืออะไร แล้วเกี่ยวข้องกันยังไงในระบบ Adaptive เนี่ยคะ
อธิบายง่ายๆนะครับ แอนติเจนเนี่ยก็คือสิ่งแปลกปลอมอะไรก็ได้ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ เปรียบเหมือนหน้าตาของผู้บุกรุกโดยรวม
ค่ะ
ส่วน epitope คือส่วนเล็กๆ ที่จำเพาะเจาะจงบนแอนติเจนนั้น เปรียบเหมือนจุดสังเกตเด่นบนใบหน้า เช่น ไฝหรือแผลเป็นที่ระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะ T cells กับ B cells เนี่ยใช้ในการจดจำทีนี้พอ
อือหือ
B cells จดจำ epitope ได้แล้ว มันก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างแอนติบอดีซึ่งเป็นโปรตีนที่ออกแบบมาให้จับกับ epitope นั้นๆ ได้อย่างพอดีเป๊ะ เหมือนเป็นอาวุธนำวิถีที่จะไปจับเป้าหมาย เพื่อให้เซลล์อื่น ๆ ในระบบภูมิคุ้มกันมาทำลาย หรือว่ามันไปยับยั้งการทำงานของเชื้อโรคโดยตรงเลยก็ได้
เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนระบบจดจำใบหน้า แล้วก็รู้ว่าต้องส่งอาวุธแบบไหนไปจัดการ แล้วทั้งหมดนี่มันอธิบายหลักการทำงานของวัคซีนได้ยังไงคะ ไอ้เรื่องความจำนี่น่าสนใจมาก
หัวใจสำคัญของวัคซีนก็คือการสร้างความจำของระบบ Adaptive Immunity นี่แหละ ครับ เวลาเราได้รับเชื้อโรคตามธรรมชาติครั้งแรกเนี่ย ร่างกายจะตอบสนองที่เรียกว่า primary response คือมันจะค่อยๆ สร้าง T cells และ B cells ที่จำเพาะต่อเชื้อนั้นขึ้นมา รวมทั้งสร้างแอนติบอดีด้วย ซึ่งกระบวนการนี้มันใช้เวลา แล้วก็อาจจะไม่ทันการทำให้เราป่วย
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญคือมันมีการสร้างเซลล์ความจำหรือ memory cells ทั้ง memory T cells และ memory B cells เก็บเอาไว้ด้วย
อ๋อ เก็บไว้
ครับ พอเราได้รับเชื้อเดิมเป็นครั้งที่สองไม่ว่าจากการติดเชื้อซ้ำหรือจากการฉีดวัคซีนกระตุ้น ร่างกายจะเกิดการตอบสนองที่เรียกว่า secondary response คราวนี้ memory cells ที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันจะถูกปลุกให้ทำงาน แบ่งตัว แล้วก็สร้างแอนติบอดีออกมาอย่างรวดเร็ว และปริมาณมากกว่าครั้งแรกเยอะมากๆทำให้กำจัดเชื้อได้ทันก่อนที่เราจะป่วยหนัก หรืออาจจะไม่แสดงอาการเลย
สุดยอดเลยค่ะ
วัคซีนเนี่ยก็เลยเป็นการเลียนแบบการติดเชื้อครั้งแรกครับ โดยใช้สิ่งที่ไม่อันตราย เช่น เชื้อที่ตายแล้ว เชื้อที่ทำให้อ่อนแรงลง ชิ้นส่วนโปรตีนของเชื้อ หรือแม้กระทั่ง mRNA DNA ที่เป็นพิมพ์เขียวของโปรตีนเชื้อ เพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง primary response และที่สำคัญคือสร้าง memory cells เตรียมพร้อมเอาไว้ พอนานไปเราไปเจอเชื้อโรคตัวจริงเข้า ร่างกายก็จะสามารถตอบสนองแบบ secondary response ได้ทันที
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนซ้อมรบไว้ก่อน พอเจอศึกจริงก็พร้อมลุยเลย
ประมาณนั้นเลยครับ การออกแบบวัคซีนที่ดีเนี่ย ก็ต้องอาศัยความเข้าใจทั้งเรื่องแอนติเจน epitope แล้วก็กลไกการกระตุ้น memory cells เนี่ยแหละครับ เพื่อให้ได้ภูมิคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็อยู่ได้นาน
โอ้โห สรุปแล้ว ตั้งแต่เรื่องการเลือกใช้เซลล์ที่เหมาะสม การควบคุมกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้โปรตีนที่มีการปรับแต่ง PTM ที่ถูกต้อง ไปจนถึงการเข้าใจกลไกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน การสร้างความจำ ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่วิศวกรเภสัชกรรมต้องเข้าใจ เพื่อจะพัฒนายาชีวภาพ แล้วก็วัคซีนให้มีทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัย
ใช่เลยครับ ความรู้ทางชีววิทยาพื้นฐานเหล่านี้ มันเป็นเหมือนเครื่องมือ เป็นภาษาที่ทำให้วิศวกรสามารถแก้ปัญหา แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในทางเภสัชกรรมได้จริง ๆ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามควบคุมกระบวนการในระดับเซลล์ได้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นควบคุม PTM ได้แล้วเนี่ย ในอนาคตข้างหน้ามันจะเปิดประตูไปสู่ศักยภาพอะไรใหม่ ๆ ในการออกแบบการรักษาที่มันเฉพาะเจาะจงกับแต่ละบุคคลมากขึ้น หรือว่าใช้จัดการกับโรคที่ปัจจุบันยังรักษายากๆ ได้มากน้อยแค่ไหนกันนะ